ที่น่าสนใจก็คือว่า Facebook เนี่ยแทบไม่มียอดผู้ใช้งานเพิ่ม แล้วก็โตช้าลงมาหลายปีแล้ว ตัวเลขปี สองพันยี่สิบสาม ก็ชัดเจนว่าจาก ห้าสิบ กว่าล้านคน ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สี่สิบแปด ล้านคนเท่านั้นครับ แต่ทางกลับกันแพลตฟอร์มที่โตเร็วอย่างมากก็คือ TikTok ฮะ เพราะว่าต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับจำนวนผู้ใช้ TikTok เนี่ยนะยังน้อยกว่า Twitter แต่ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ครับคุณผู้ชมครับตัวเลขผู้ใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากที่ สามสิบห้า ล้านคน ถ้าไปดูจากข้อมูลเนี่ยจะพบว่าขณะนี้เนี่ย TikTok เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีผู้ใช้เพิ่มเป็น สี่สิบ ล้านคนแล้วนะครับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up นะครับ ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สองทุ่มเป็นต้นไปทาง Connect the Dots ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ Spotify Podcast นะครับสำหรับ Spotify Podcast อย่าลืมนะเติม S แล้วก็ ที เอส ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรื่องที่จะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องของนึกออกไหมฮะ TikTok ครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็มี TikTok บางคนติดดู TikTok เป็นอย่างมากเลยเนี่ยนะวันนี้มาจากคอลัมน์ Tales of Number เพราะตัวเลขไม่เคยหลอกแต่กำลังบอกอะไรเรา ล่าสุด TikTok เนี่ยคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่ามีผู้ใช้งานถึง สี่สิบ ล้านคนแล้วครับโดยคุณอนาทิพย์ก็ยกตัวอย่างนะครับการเลือกตั้งเมื่อที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการที่พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งได้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนละไม่ว่าจะมีเสียงค่อนคอร์ดบ้างละว่าทำการตลาดเก่งเข้าถึงคนรุ่นใหม่เก่งแต่สิ่งหนึ่งนั่นก็คือว่า TikTok มันมีผลเป็นอย่างมากกับชัยชนะของพรรคก้าวไกลเพราะแน่นอนเอาละนอกจากการทำคอนเทนต์ซึ่งคอนเทนต์นี้บางครั้งไม่ได้มาจากผู้สมัครไม่ได้มาจากทางพรรคเสียด้วยซ้ำแต่มาจากประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยแหละครับที่ทำคลิปต่างๆเนี่ยแหละครับผมหรือถ้าคุณอนาทิพย์บอกว่าเรียกให้ตรงกว่านั้นก็คือว่าบนแพลตฟอร์มนี้เต็มไปด้วยหัวคะแนนธรรมชาติเนี่ยนะฮะซึ่งแน่นอนครับเขาก็มีการทำคลิปสั้นต่างๆเพื่อเชียร์พรรคก้าวไกลอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคือคนเล่น Facebook เนี่ยน่าจะมากกว่า TikTok แล้วก็เนื่องจาก Facebook เนี่ยอยู่มานานถูกไหมครับคุณผู้ชมคนที่ใช้ Facebook เองเนี่ยก็จะมองว่า TikTok เนี่ยเป็นเพียงแค่แพลตฟอร์มของเด็กๆเท่านั้นแต่ปัจจุบันเราจะบอกแบบนั้นคงไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ Facebook ปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่ขาลงมาระยะใหญ่ๆแล้วนะเพราะช่วงปีหลังๆเนี่ยจำนวนผู้ใช้ Facebook ลดลงก็จริงแต่ตั้งแต่หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาที่น่าสนใจก็คือว่า Facebook เนี่ยแทบไม่มียอดผู้ใช้งานเพิ่มแล้วก็โตช้าลงมาหลายปีแล้วตัวเลขปี สองพันยี่สิบสาม ก็ชัดเจนว่าจาก ห้าสิบ กว่าล้านคนตอนนี้เหลือเพียงแค่ สี่สิบแปด ล้านคนเท่านั้นครับแต่ทางกลับกันแพลตฟอร์มที่โตเร็วอย่างมากก็คือ TikTok ฮะเพราะว่าต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับจำนวนผู้ใช้ TikTok เนี่ยนะยังน้อยกว่า Twitter หรือว่าที่เราเรียกกันปัจจุบันก็คือ X นั่นเองเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านคนแต่ปีที่แล้วปี สอง พันยี่สิบสอง ครับคุณผู้ชมครับตัวเลขผู้ใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากที่ สามสิบห้า ล้านคน ซึ่งก็มากกว่า Twitter เกินกว่าเท่าตัวแล้ว ทั้งๆที่ หนึ่ง ปีก่อนหน้านี้ครับจำนวนผู้ใช้ยังน้อยกว่า Twitter อยู่เลย ต้นปีที่ผ่านมาครับล่าสุดคุณอาทิตย์ก็บอกว่าถ้าไปดูจากข้อมูลเนี่ยจะพบว่าขณะนี้เนี่ย TikTok เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีผู้ใช้เพิ่มเป็น สี่สิบ ล้านคนแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาทำให้แพลตฟอร์มเนี่ยมีผู้ใช้มากระดับ YouTube แล้วโดยการเพิ่มมาในอัตราเร่งขึ้นเรื่อยๆนี้ก็คาดกันว่าต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับจำนวนผู้ใช้ TikTok อาจจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ระดับเดียวกับ Facebook ที่ลดลงก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับถ้าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผู้ใช้ยังไม่มากเท่ากับ Facebook ในปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะมีผู้ใช้งานมากกว่า Facebook เกิดขึ้นแล้วครับคุณอาทิตย์ก็บอกว่าการขยายตัวของ TikTok เนี่ยนะแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นอย่างเงียบๆที่คนบนแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยอาจจะไม่ระแคะระคายคุณผู้ชมก็คงจะเห็นว่าหลังๆมานี้บริการ YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook หรือบริการโซเชียลมีเดียอื่นจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็น Shorts มันจะมีคลิปสั้นๆคล้ายๆเหมือนกับที่ TikTok ทำนั่นเองและนี่แหละครับผู้ชมก็เลยทำให้โดยรวมแล้วเนี่ยการทำการตลาดทุกชนิดมันเลยต้องย้ายแพลตฟอร์มฮะไปเข้าที่ TikTok มากขึ้นด้วยเนี่ยนะครับเพราะว่า TikTok เนี่ยมาแย่ง airtime หรือว่าช่วงเวลาของการเสพโซเชียลมีเดียและสื่อในภาพรวมของคนไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระดับที่โซเชียลที่คนไทยใช้มากที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ Facebook อีกต่อไปไม่เกินปี สองพันยี่สิบห้า หรืออีก สอง ปีข้างหน้าอย่างที่ว่ามานี้ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าการย้ายไป TikTok เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของการเปลี่ยนเนื้อหาไปเอาใจเด็กเท่านั้นเพราะว่าก็แน่นอน TikTok นั้นเปิดตัวแพลตฟอร์มมานะแพลตฟอร์มที่เด็กชอบนำไปทำคลิปเต้นอย่างที่ผมทำก่อนหน้านี้นะครับแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้ครับผู้ชมครับมีผู้ใช้ TikTok ในปัจจุบันในช่วงวัยที่หลากหลายมากขึ้นตั้งแต่เด็กยันจนถึงผู้สูงวัยแล้วนะคุณผู้ชมครับปัจจุบัน TikTok ก็มีบริการหลากหลายด้วยนะอย่างเช่น TikTok Live แล้วก็รวมทั้ง TikTok ขายของแม้ว่าในช่วงหลังคนอาจจะบ่นนะบอกว่าโอ้ TikTok เดี๋ยวนี้มีแต่ขายของอย่างกรณีของพรรคก้าวไกลที่มีการใช้ TikTok เนี่ยนะครับในการสื่อสารได้คะแนนเสียงเป็นจำนวนมาก TikTok เองเนี่ยนะฮะมันน่าจะเป็นสิ่งที่นักการตลาดก็รู้ครับว่าเมื่อไหร่ที่คู่แข่งของคุณเนี่ยเอา TikTok อยู่ฉันจะมาลงมาเล่นใน TikTok เนี่ยก็ถือว่ามันน่าหวาดเสียวแล้วสุดท้ายคุณอาทิตย์ก็เลยบอกว่า TikTok เนี่ยใกล้จะชนะ Facebook แล้วนะฮะเมื่อย้อนไปในปี สองพันเก้า เนี่ยสื่อต่างๆก็พาดหัวอย่างน่าตื่นเต้นว่ายอดผู้ใช้ Facebook ทั่วโลกเนี่ยนะครับมีประมาณครึ่งหนึ่งของ MySpace แล้วหรือแม้กระทั่ง Facebook ชนะ MySpace ในอเมริกาแล้วนะครับผมดังนั้นก็ไม่แปลกครับที่ สิบห้า ปี Facebook จะเป็นฝ่ายแพ้บ้างแต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่ TikTok สามารถเอาชนะได้นะฮะก็อาจจะไม่ได้อยู่ยาวนานเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมตั้งแต่ยุคมีอินเทอร์เน็ตอาจจะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เราเริ่มคุ้นเคยตั้งแต่อินเทอร์เน็ต ห้าสิบหก เค นะตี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 เนี่ยนะคุณผู้ชมผ่านแพลตฟอร์มอะไรมาบ้างเราเคยพูดเรื่อง Threads ไปยังมีใครเล่น Threads ไหมฮะ Threads หรือ Threads เนี่ยแหละ ล่าสุดตอนนี้รู้สึกคนไม่ค่อยเล่นแล้วนะคุณผู้ชมมะเทรนด์ทางเทคโนโลยีล่าสุดคุณอาทิตย์ก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างแพลตฟอร์มที่จะมาชนะ Facebook แล้ว แต่เป็นยุคของ เอ ไอ เอ ไอ ที่ผลิตคอนเทนต์ เป็นยุคที่คนเนี่ยคาดการณ์กันว่าคอนเทนต์แทบทั้งหมดบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยน่าจะถูกผลิตขึ้นมาโดยฝีมือ เอ ไอ ภายในทศวรรษนี้ด้วยซ้ำนะครับผม หรือพูดง่ายๆเขาก็คาดการณ์กันว่าจะไม่ใช่ยุคที่เราเข้าโซเชียลมีเดียเข้าไปเพื่อหาเสพคอนเทนต์แต่มันจะเป็นยุคที่เราเนี่ยจะสั่ง เอ ไอ ให้ผลิตคอนเทนต์แบบเฉพาะกิจมาให้เราเสพโดยตรงเลยนะครับ แต่ถ้าโลกดำเนินไปอยู่ทางนี้จริง ยอดผู้ใช้ TikTok อาจจะเป็นยอดผู้ใช้โซเชียลมีเดียสุดท้ายที่คนใกล้จะสนใจแล้ว และยุคต่อไปคำถามที่ถามกันมากว่าจะเป็นการที่ผู้คนเลือกใช้ เอ ไอ ตัวไหน เพื่อมาผลิตคอนเทนต์ให้ตัวเองเสพมากกว่า เอาละครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นวันนี้ TikTok เนี่ยเมื่อมีผู้ใช้ถึง สี่สิบ ล้านคน เราเข้าทันตลาดนี้หรือยัง ดังนั้นครับสิ่งสำคัญก็คือการปรับตัวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงให้เท่าทันกับเทคโนโลยีนั่นเอง และนี่คือ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับ อย่าลืมนะครับติดตาม Sum Up ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ